วันนี้ชมพูนั่งอยู่ในเบาะ VIP นะคะโอ้โห นั่งดูน่าชื่นชมเพลินเลยค่ะ อันนี้ชมพูรู้สึกว่าโอ้โหเบาะนี้คือสบายไม่ธรรมดาเลยค่ะแบบโอ้โหน่าใช้มากๆ เป็นตัว H1 DELUXE นะคะ คันนี้ปี 2013 นะคะดูจากข้างหลังนะคะ ก็จะมี Parking Sensor นะคะ ที่คอยได้กะระยะได้อย่างปลอดภัยแม่นยำขึ้นนะคะ สีดำขับกับภายในสีครีมนะคะ ดูหรูหราขึ้นมาทันที และจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะคะของคันนี้นะคะก็คือไมล์คันนี้เลข 85,000 โลเท่านั้นเอง สวยงามแล้วก็ดูแลรักษามาอย่างดี เจ้าของลำดับเดียวเท่านั้น แล้วก็ในส่วนของคนขับนะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ แล้วก็กระจกปรับไฟฟ้าแล้วหน้าจอข้างหน้านะคะ ที่แยกส่วนกับจอตรงกลาง ข้างหน้าเนี่ยเรานั่งกัน 3 คนเลย ถ้าเกิดไม่ได้นั่งเนี่ยเราก็พับออกมาพับมาเนี่ยมันก็จะเป็นที่ใส่ของใส่แก้วน้ำได้นะคะ แล้วก็นั่งได้อย่างสบายด้วยนะคะ วงเล็บเด็กเบาะ VIP ตรงนี้นะคะ สามารถปรับไฟฟ้าตรงนี้ได้เลยนี่นะคะ ปรับเอนไฟฟ้าตรงนี้ได้เลยนี่ ปรับคู่เลยนะคะ ทั้งซ้ายและขวานี่ อย่างที่ชมพูบอกนะคะ มันสบายจริงๆเพราะว่าข้างบนเนี่ยนิ่มด้วยแล้วเบาะกระชับด้วย ข้างหลังเนี่ยก็จะมีแอร์ด้วยนะคะแอร์มันคือมีแอร์ในทุกที่นั่งนะคะ ปรับแอร์จากตรงนี้นะคะ คันนี้เนี่ยอยากจะรู้เรื่องราคากันหรือยัง ขายถูกมากๆ ตอนนี้เราขายอยู่ที่ 819 เท่านั้นเองนะลดจาก1.5 ล้านนะคันนี้นะคะ1.5 ล้านเกือบ1.6 ล้านตอนนี้เราขายแค่ 819 คือถูกมาจากป้ายแดงครึ่งต่อครึ่งเลยนะคะ เป็นเครื่อง Diesel เนี่ยกำลังแรงส่งเนี่ยไม่ต้องกังวลเลย ตอนที่เราจะคัดเลือกเข้ามานะคะ นอกเหนือจากที่เราคัดรถโครงสร้างตัวถังเดิมแล้ว เราก็ยังจะต้องดูในส่วนของประวัติการเข้าศูนย์นะคะ ซึ่งคันนี้ทุกๆระยะเลยนะคะ และล่าสุดเนี่ยมีการเข้าศูนย์ไป เมื่อตอน 73,000นะคะ ได้ไปเนี่ยคุ้มค่ามากๆนะคะ กับแพ็กเกจออกรถเคลือบแก้วเต็มระบบนะ แล้วก็มีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะและเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ด้วยนะคะ เช็คศูนย์ก่อนส่งมอบด้วย มีประกัน warranty เครื่องยนต์นะคะ แล้วก็เกียร์ 1 ปีนะคะ หรือ 20,000 โล